สวัสดีครับ ช่อง YouTube ช่างหัวมัน
ถามว่าภรรยากับลูกของผมเป็นยังไง
ห่างหายจากการทำช่อง YouTube ไปเลย น่าจะหลัก น่าจะเป็นเดือนแล้วไม่ค่อยได้ทำลง YouTube พอดีว่ามาเจอปัญหา ที่พี่ๆถามเข้ามาหลายๆท่านหลายๆคน ก็เลยคิดว่าปัญหานี้แสดงว่าอาจจะเจอกันหลายคน แต่ยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ก็คือปัญหาเครื่องร้อนระดับ เครื่องร้อนระดับที่ผมเจอ ผมจะมาตอบปัญหาข้อนี้ ผมจะมาตอบข้อสงสัยเครื่องร้อนระดับที่ผมเจอด้วยตัวเอง ที่ผมเจอด้วยประสบการณ์ อาจจะไม่เกี่ยวกับทฤษฎีช่าง หรือว่าอาจารย์ท่านอื่นอาจจะรู้แล้ว ผมก็ต้องขออภัยบางครั้งอาจจะถูกอาจจะผิด แต่ผมมาอธิบายตามทฤษฎีของผมที่ผมเจอ มาว่าเพราะอ๋อมันเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดมีอาการเหมือนของผม จะได้รู้ว่าอ๋อมันเกิดจากจุดนี้จุดนี้จุดนี้จะได้แก้ถูก
คุณนักบินเองเนี่ย
ครับผม
บอกว่า
ข้อแรกเลยเครื่องร้อนระดับที่ผมเจอ
ไม่จริง
อ่า ตรงช่องไอเสีย จะรุ่นไหนก็ช่างนะครับผม เจ็ดหกเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง จะจีนจะไทยญี่ปุ่น อันนี้เป็นเสื้อสูบ สี่หนึ่งหนึ่ง จะมีแต่ช่องไอเสีย อ่า ไหนล่ะ แป๊บนึงนะพี่ อ่า เห็นไหม ตรงช่องไอเสียพี่เห็นไหม มันจะมีรอยขาวๆ มันมีรอยขาวๆตรงนี้เนี่ย
สนใจเรื่องของคุณดีกว่า
รอยขาวๆตรงนี้คือเนื้อปีเนียมล้วนๆเลยนะพี่นะ รอยขาวๆตรงเนี้ยคือเนื้อปีเนียมล้วนๆ มันจะไม่มีความลื่นแล้ว ยิ่งเสียดสียิ่งทำงานยิ่งฝืดยิ่งร้อน ด้านข้างที่มันปกติ ลื่นนะพี่นะ ลื่นปกติ ลื่นปกติเลย ยิ่งทำงานยิ่งลื่น เครื่องยิ่งทำงานยิ่งลื่น เมื่อเจอออโต้ลูป แต่ว่าที่มันร้อนระดับ แก้ปัญหามาตอบโจทย์เครื่องร้อนระดับนะพี่นะ ช่องไอเสียมันเป็นอย่างนี้พี่ มันหมดความลื่นแล้ว สารเคลือบแข็งที่เขาสร้างมาผลิตมาจากโรงงานมันหมดแล้ว มันเป็นตัวคาย มันเป็นตัวคายไอเสีย จุดนี้มันก็เลยร้อนกว่าทุกจุดกว่าปกติ มันเป็นจุดคายไอเสีย มันเลยร้อนกว่าทุกจุดปกติหน่อย ช่วงคาย มันก็หมดแล้วตัวที่เขาเคลือบไว้ มือลูบเนี่ยมันจะสาก เพราะมันเป็นเนื้อเป็นเนียมล้วนๆเลยนะพี่นะ แล้วมันก็ทำงานเวลาทำงานเครื่องมันจะร้อน ร้อนจัดร้อนเรื่อยๆ มันก็เลยดับ พอเวลาจะเบาเครื่อง มันจะเดินเบาไม่ได้แล้ว มันจะยิ่งร้อน มันก็ยิ่งจะเบาเครื่องไม่ได้ พอจะเบาเครื่องมันยิ่งอยากจะดับ พอดับแล้วก็จะติดยาก อันนี้ก็คือปัญหาข้อหนึ่งแล้วที่เครื่องร้อนระดับ ที่ผมเจอ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ ถ้าเรายังฝืนคิดว่าฝืนยังยังฝืนใช้ได้ เราก็ใช้ต่อไป แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ฝืนแล้ว เราก็เปลี่ยน แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนมันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็แน่นอนแหละคือหนึ่งอาการแล้วที่มันทำให้ร้อนระดับ อาการที่สอง คอยไฟ คอยไฟกับโม่ไฟโม่แม่เหล็กผมก็เรียกไม่ถูกว่าภาษาช่างก็เรียกอะไรแต่ผมเรียกโม่ไฟกับคอยไฟ มันเสียดสีกันครับผม ขาคอยไฟ ขาคอยไฟ มันมาเสียดสีกับแม่เหล็กตรงนี้ กับขาแม่เหล็กเนี่ยมันเกิดความฝืดทำไมใช้แรกๆซื้อมาใหม่ๆทำไมเครื่องมันปกติร้อนแล้วไม่ดับ ช่างผมแกะเสื้อสูบออกมาแล้วนะ เสื้อสูบปกติหมด ที่ตามที่ช่างบอก เสื้อสูบไม่ได้เป็นรอยอย่างที่บอกเลยอย่างช่างบอกเลยมันแล้วมันเกิดจากอะไร ถอดเสื้อสูบออกมาแล้ว อาการเครื่องร้อนระดับถอดเสื้อสูบออกมาเช็คแล้ว เสื้อสูบปกติหมด ให้มาเช็คจุดนี้ครับผม ให้มาเช็คจุดนี้เลยคอยไฟ ให้มาเช็คคอยไฟแล้ว ถ้าขาคอยไฟ การที่ระยะเวลาการงานใช้งานไปเรื่อยขาคอยไฟมันชอบอาจจะเคลื่อนได้ ตามกาลเวลา ขาคอยไฟถ้ามันมาแน่น มาฝืดกับโม่ไฟตรงนี้นะพี่นะ พอใช้งานไปเรื่อยมันจะยิ่งปั่น ยิ่งปั่นมันก็ยิ่งร้อน พอเครื่องยิ่งปั่นมันก็ยิ่งร้อนมันเสียดสีกันตลอด มันก็อาจจะมาทำอ่าปฏิกิริยากับคอยไฟ อาจจะทำให้เครื่องร้อนระดับ อันนี้ก็หนึ่งจุดแล้ว เป็นจุดที่สอง มันอาจจะใช่ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ แต่ผมอธิบายตามปัญหาที่ผมเจอ ปัญหาที่ผมแก้แล้วมันหาย พอมันมาติดกันปุ๊บเราก็มาตั้งใหม่ เพราะว่ามันฝืดขาคอยไฟมันมาเสียดสีกับโม่จานไฟมันก็เลยทำให้เครื่องร้อนระดับเป็นปัญหาที่สองที่ผมเจอมา เราทำยังไง ถ้าเราจะเอาภาษาช่างเราก็จะใช้ feeler gauge เพื่อมาวัด แต่ถ้าเราทำอย่างนั้นอาจชาวบ้านอาจจะที่จะไม่มีมันก็จะยุ่งยากหน่อยผมก็เลยใช้เป็นกระดาษหนึ่งหนึ่งแผ่น กระดาษนี้จะหนาเท่ากับกระดาษสมุด ปกสมุดหนึ่งแผ่นนะพี่นะประมาณหนึ่งมิล เรามาคลายน็อตคอยคอยเลยคลายน็อตคอยออก เราเอากระดาษปกหนังสือหรืออะไรก็ช่างที่เป็นกระดาษแข็ง หนาหนึ่งมิลเรายัดเลย ยัดเข้าไปงี้พี่ ยัดเข้าไปไหนล่ะเรายัดเข้าไปอย่างนี้อ่ะสมมตินะสมมตินะเรายัดเข้าไปแล้ว ยัดเพื่อให้มันได้ระดับ ให้มันได้ระดับ พอเรายัดเข้าไปปุ๊บเราก็มาหมุนน็อตหมุนน็อตอัดให้แน่น ขาคอยไฟกับขากับโม่ไฟมันจะห่างกันหนึ่งมิล มันจะไม่ฝืดแล้วเวลาหมุนทำงานมันจะไม่ฝืดแล้วมันจะไม่เสียดสีกันมันจะไม่เกิดความร้อน พี่ลองดู เครื่องรับประกันจะร้อนไม่ดับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ที่ผมเจอมาผมแก้อย่างนี้ผมแก้สองจุดนี้ เครื่องร้อนระดับมันหายไป ตัดผมตัดหญ้า สองชั่วโมงครึ่ง ถังหนึ่งถังหนึ่งผมใช้เวลาตัดประมาณ ห้าสิบนาที ต่อแล้วผมพักทีหนึ่งเครื่องไม่ร้อน เครื่องก็ร้อนปกติแต่ว่ามันจะไม่ดับ ผมแก้ตรงนี้ผมมาเช็คเสื้อสูบเสื้อสูบปกติ ทำไมเครื่องมันร้อนระดับผมมาเช็คเสื้อสูบ อ่าเสื้อสูบเป็นรอยขาว เราเปลี่ยนเสื้อสูบเลยแต่ถ้าเสื้อสูบมันไม่เป็นรอยขาวตรงไม่เป็นรอยสาก ให้มาดูคอยไฟอย่างที่ผมบอก เช็คคอยไฟเลย ว่ามันฝืดไหมมันสีกันไหมถ้ามันสีกันคลายน็อตคอย หากระดาษแข็งหนึ่งมิลมายัดเลย แล้วก็หมุนอัดน็อตและระยะขาคอยไฟกับ โม่แม่เหล็กมันจะห่างกันพอดีแล้วก็มันจะเครื่องมันจะทำงานเต็มประสิทธิภาพ ตัดไปชั่วโมงหนึ่งรับรองร้อนไม่ดับ ครับผมลองดูนะพี่นะร้อนไม่ดับแน่นอน เดินเบาปกติสตาร์ทร้อนก็ติดง่ายเหมือนเดิม แต่ถ้า แต่ถ้าเสื้อสูบเป็นอย่างรอยอย่างนี้อย่างที่ผมบอก ร้อนและดับแน่นอนเป็นรอยสายอย่างเงี้ย ร้อนระดับเบาเครื่องดับเลยสตาร์ทไม่ติดแน่นอนทีเนี้ยไม่อยากจะติดแล้ว ถ้าเราคิดว่าเรายังฝืนใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อนถ้าเรายังไม่มีทุนเปลี่ยน แต่ถ้าเรามีทุนเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนครับผมชุดหนึ่งไม่เกินหกร้อยพร้อมเสื้อสูบลูกแหวนเสื้อสูบชุดหนึ่ง แล้วว่ารื้อมาแล้วเอ๊ะเสื้อสูบก็ไม่ได้เป็นรอยทำไมมันยังร้อนระดับ ก็มาเช็คอย่างที่ผมบอกเช็คขาคอยไฟ มันสีกันไหม มันสีกันไหมขาใดขาหนึ่งถ้า ถ้าตรงโม่แม่เหล็กเนี่ยมีรอยอย่างเงี้ยอันนึงอันนึงเป็นเป็นรอยสีกันอย่างเงี้ยพี่พี่เห็นไหม อันนี้รอยสีตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้รอยสีแล้วเนี่ยพี่เห็นรอยมันสีไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันเป็นรอยสีเนี่ย เนี่ย ใช้งานไปมันจะเครื่องมันจะร้อนเกิดความร้อนสูง แล้วมันจะดับเพราะว่ามันไม่รู้มันไม่แน่ใจว่ามันมาทำปฏิกิริยากับคอยไฟหรือเปล่า มันเลยทำให้เครื่องร้อนร้อนเร็วแต่เครื่องมันร้อนแน่นอนถ้ามันสีกันมันจะเกิดความร้อน แล้วมันจะดับ แต่ผมพอผมมาตั้งใหม่ผมมาแก้ใหม่มันหาย ตัดหญ้าไปห้าสิบเพราะว่าวันนั้นตัด ตัดหญ้าไปประมาณสิบนาทียี่สิบนาที รู้สึกว่ามันร้อนระดับเลยผมก็เลยแกะมาแกะดู มาแกะดูโอเคมันสีกันจริงๆด้วย พอตั้งใหม่ตัดไปจนหมดถังน้ำมันมันก็ไม่ร้อนมันก็ไม่ดับก็ใช้งานได้ปกติครับผม อาการเครื่องร้อนระดับ ครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ผิดถูกต้องขออภัยนะครับผมผมเป็นไม่ใช่ช่าง อธิบายตามประสบการณ์ที่ทำมาทำเล่นของตัวเองไปแล้วเจอประสบการณ์เท่านี้ก็มาแบ่งปันกัน ผิดถูกต้องขออภัยอาจารย์หลายๆท่านด้วยเผื่อผมพูดผิดอะไรประการใดไปผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยครับผมช่อง YouTube ช่างหัวมัน ขอบคุณครับ